ตูนแล้ว
บอกว่าปิดก่อนสิ จะ react ไหมเนี่ย
ก็เร็วๆดิ ท้ายอยู่นั่นแหละ
กดแล้วเหรอ
กดไปแล้ว
เอาวันนี้มา react จ้า react แอบดูก่อนอีดอก
ฟังนะ
Hey guys, we are back with
นี่ react ไคลี่
ต้องลุกลำบากมาปลุก
a brand new video. I'm really excited for today.
อ้าว
ช่องฉันก็ไม่ใช่
I decided to
หล่อนอยากรีค่ะ
อืม
เดี๋ยวดูอันนี้ดีกว่าควางยาพังแน่
มันขึ้นอยู่หน้าแรกอะกดไปไหนอะ
ไหนอะอ๋อนี่หรอ ชัด motherfucking down พร้อมยัง
พอตั้งแต่เกิดแล้ว
อืมพร้อมตั้งแต่เกิด
แล้วทำยังไงทีเนี้ย
เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ดูไปก่อนครึ่งหนึ่ง เอ้ยเพลงเท่นะ
มันก็จะใส่ชุดที่
ไม่ใช่เหมือนรีฮันน่า เขาแค่ปล่อยผม
อุ้ยทำไมอุ้ยชุดนี้สวยจัง
เขาสวยอยู่แล้วเปล่า หรือว่าเขาแต่งหน้าสอง
มันเข้มอะมันดำแบบลุกดำอะ
เพลงวีนอม เพลงเท่มาก
ฉากหลังเหมือนเพลงนั้นเลยอะอะไรอะ
สวย เอาจริงนะ เพลงไม่มีความเป็น Blackpink เลยแต่เท่
เออ
เหมือนที่เขาบอกกัน
สไตล์ใหม่
เออ ใหม่มาก
เย็น
เพิ่งตื่น สภาพกูไม่ได้เลย
เดี๋ยวมันต้องมีท่อนพีค มั่วเอานะ
รถไทยข้าวสาร นะท่อนพีค ชุดน้อยจัง
เฮ้ยถูกแล้ว
งงเหมือนกัน
อะไรอะเร็วจัง เพลงกี่นาทีอะ
ดูอีกรอบ ดูอีกรอบไหม มันชัดแน่
เพลงกี่นาทีอะ
โอ้ฉันก็ไม่รู้หรอกกดใหม่ซิทำที่ทำไม่เป็น
อะไรเนี่ย
ไม่รู้ เปิดอะไรอ่ะ สี่นาทีเลยเหรอ
ไม่ถึงลูกกี่ดู
ไม่เอาใหม่ออกใหม่เลยออกใหม่เลย ปิดเลย เออเออ ตายทำเป็นไหมวะ เออ สามนาที เออเท่นะ
เท่ดิเออ คือ เอ็ม วี เขาเหมือนรวมซีนเก่าๆที่เขาเคยทำอ่ะ
หรอ
เออ
เช่น
เนี่ยรถถังกับเจนนี่
รถถังตลอดไป อุ้ยชุด ลุคนี้สวยอ่ะ ลุคเจนี่ลุคแรกสวยมากเลยอ่ะ
อืม รถอ่ะ
อันเนี้ย ฉันชอบหมาพันธุ์นี้มากที่เราเลี้ยง
แรมโบ้ไง
อะไรคือแลมโบ้
เพลงที่เขาร้องแรมโบ้
อันนี้ล่ะ ตอนให้จีซูได้ แบงค์
วิเทิล
พีเทลคืออะไรวะ
เพลง เคยดู เอ็ม วี เพลงอะไรบ้างเนี่ย
วิสโต
<laughs> เคยดูเพลงอะไรบ้าง
เคยได้ยินพิสโต
เจนนี่น่ารักอ่ะ
อีเซตสีสีอ่ะมันควรจะเป็นสีใครสีมันเนาะ
อืม
แบบจีซูเออจีซูควรจะเป็นสีเหลืองไปเลยอะไรเงี้ย
อันนี้มันซ้ำใช่ไหม
Keep watching me shut you down. Nah, you don't wanna be on my best side. That's right, I'm sliding through.
เมคอัพดี ชุดดำ
Wanna be, say wanna be me, me three if I was you. Been around the world, pros on your girl, V V S S B and uh. Need a lesson, see the I can see the stresses, we don't buy, we repress it, uh. A rock star, a pop
คือ เอ็ม วี ตอนนี้มันเหมือนอะไรปะมันรวมตัวแม่ รูปมันดูโตอะ
ก็จริง
อันนี้ก็ได้เพลงนี่เป็นชื่อเดียวนี่
ดูดูดู
เออมั้ง
ติดหูอยู่นะ ไม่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 
Baby, keep watching me shut it down.
เขาชอบขับรถกันเนาะขับไปไหน
ก็นี่ไง
เป็น shut down
เออ
Shut it down. Blackpink in your area. Shut it down. What, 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 what? Shut it down. Blackpink in your area.
เพลงมันดูเป็นอินเตอร์เนาะ
Shut you down.
ดูแบบ แม่
ฉันชอบเพลง
ฉันก็มาเดี๋ยวก็คงติดหู
มันติดแล้ว
หรอ
มัน shut down เว้ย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 เห็นไหมล่ะ ฉันชอบเพลงมาก
อืม
คือ ชอบเกิน ไม่เอาจริงปะฉันรู้สึกว่า
ว่า
ฉันชอบเพลงแก
ฉันรู้สึกว่ามันใหม่ดี
แต่ฉันเฉยๆกับ เอ็ม วี
เออ เอ็ม วี คือ เอ็ม วี อะรวมอันเก่าจริงๆ
มันรวมเกินฉันอยากเห็นอะไร
แต่น่าจะอยู่ความใหม่
ใหม่ๆ ตอนนี้เหมือนฉันเห็นซีนเก่าๆของ Blackpink กลับมา
เออ
ใช่ แล้ว คือเพราะ
เขาอาจจะแบบว่าเพราะเพลงมันจะ shut down ไง
คือจะปิดตัวเองแล้วเหรอจะปิดตำนานตัวเองเหรอ
ไม่ใช่คือ
หรืออะไร
รอดูเดี๋ยวฉันจะมาเป็นคน shut down เองก็คือเลยรวมทุกอย่างที่ไม่เคยทำมาแบบไม่มีใครทำได้
เข้าใจว่ารวมขอฉากใหม่ๆสักหนึ่งอะไรเงี้ย ได้ไหม
อันนี้อยากรู้ว่ารถโรเซ่เติมน้ำมันอะไร
ขับไม่หยุดหรอ
แก๊สโซฮอล์หรืออะไรเออมันขับไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
ขับไม่หยุด
แต่ดูโตขึ้นหมดเลยอ่ะตอนนี้ดูโตขึ้น
อ่ะถูกต้อง อ่ะถูกต้อง ฉันชอบลุคของ อ่า
เจนนี่
อ่าใช่ เจนนี่ทั้งลุคเปิดแล้วก็ลุคดำ ชอบหมด
อืม
ชอบที่สุดคือลุคเจนนี่ แล้วก็ฉันชอบตัวเองที่ตื่นมาดีครับ
ฉันก็ชอบรถ
ชอบรถทำไมอ่ะ
จะขายประกันไงฉันจะขายประกัน
เอาดีๆอ่ะดีแอคดีๆ
ก็ดี
พูดมาก็ดีไม่เข้าใจ
ฉันว่ามันพอ Blackpink พอมันพอมัน peak มากๆแล้วอ่ะมันไปไกลไม่ได้กว่า
อ่ะเข้าใจ
peak แล้วอ่ะ
เขาเรียกว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะ
มันตีลมบนแล้วอ่ะ
เออ
มันมันก็บินอยู่งั้นแหละมันไม่มีทางที่จะแบบเพลงมันจะ peak กว่านี้ได้แล้วอ่ะนึกออกปะหรือมันได้อีก
ฉันว่าได้นะ
มันต้องแบบกรีด
ส่วนตัวฉันอะฉันเป็นคนชอบเพลงสไตล์นี้อยู่แล้วแต่ฉันไม่รู้ว่าพวกติ่งเกาหลีอะเขาจะชอบไหมเพราะมันไม่ได้มีความเป็นเกาหลีเลย
เออ อืม อืม เออ
มันมันฝ่อมาก มันฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี ฝ่อไปเลยอย่างเงี้ยนะ
มันมีแบบดนตรีเขาเรียกว่าอะไรโมซาร์ทเหรอที่แบบ
ตอนแรกใช่ไหม
เออเออ
แบ็คเออ ใช่ นั่นแหละ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ เพราะว่าตอน Pink Venom อะหลายคนที่เป็นติ่งเกาหลีก็ก็ไม่ได้ชอบ
ไม่ชอบแต่ตัวฉันฉันชอบเพลงเวนอม
ฉันก็ชอบเพราะว่ามันมีความจังหวะแบบมามิวเช็คบิงเซดบอยจุริยาโดยรีวิวอะไรกัน
ไม่เออ เออ
เอางี้ ปล่อยใจเปิดใจเขาบอกเอาบั้มสุดท้ายจริงป่ะฉันอยากรู้อันนี้วงในว่าไง
ไม่รู้ฉันไม่ได้อยู่วงฉันอยู่วงนอกแกอยู่วงในเหรอ
ฉันใช้แอปค่ะวงไหน เอาดีๆ
ฟังนะ
เห็นเขาเมาส์กัน
เห็นเออเห็นคนเมาส์หรือหลายคน
ทำไมอ่ะ
ว่าหรือว่าจะเป็นอัลบั้มสุดท้ายเพราะเขาเห็น teaser อันนี้แล้วไงที่มันรวมอันเก่าๆเยอะๆเขาเลยคิดว่าจะเป็นอัลบั้มสุดท้ายหรือเปล่า แต่ฉันว่าก็ไม่น่าใช่ แต่ก็สังเกตพฤติกรรมการลงรูปของลิซ่าปะ
ไม่ได้
ช่วงล่าสุดเนี่ย
ทำไมเล่า
เขาลงชอบลงรูปแบบ ที่ไปถ่ายอันนั้นมาถ่ายนี้มาเริ่มลงย้อนไล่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 
ลำลึกความหลัง
ไม่รู้คืออันนี้คือเดาเองนะ
โอ้ my god
strategy การเดา
โอ้ my god
คืออาจจะไม่เกี่ยวกับอะไรเลยก็ได้ลิซ่าจะแบบว่าอ๋อพอดีเมมเต็มค่ะรีบลงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เราก็ไม่มีทางรู้
ลิซ่าคนเดียวเหรอ
เออเห็นแค่คนเดียวแต่ตอนเขาจะไปเขาไปโปรโมทที่อเมริกานะเพลงเนี้ย
วันไหน
เป็นทีแรกที่รายการของ
ไปยังตอนนี้ไปยัง
ไปแล้ว
คืออยู่ไหนตอนเนี้ยทำอะไรกันอยู่
ยังอยู่อเมริกา
คือทำอะไรกันอยู่
กินแมคโดนัลด์มั้ง ไม่แน่ใจอ่ะ ดิวตี้ฟรีซื้ออะไรแถวนั้นมั้ง
กี่คะแนนอ่ะพูดมาเลย
คือถ้าจะหักมันก็ไม่รู้จะหักอะไรอ่ะ อ่ะคืออาจจะ เอ็ม วี เคยเห็นแล้วหรอแต่ก็ไม่นะฉันรู้สึกว่าอย่างของลิซ่าอย่างเงี้ยอีที่เป็นสะพานที่เป็นหิมะใช่ป่ะ
เออ อืม อืม
มันเคยเป็นไฟมาก่อน
อ๋อเหรอ
เออก็รู้สึกว่ามันแบบสุขุมมันโตอ่ะ
อืม
ฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่ได้ผิดหวังกับฉากเท่าไหร่
ห้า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 
คือตอนเนี้ยรู้ว่าคนที่เป็นติ่งอ่ะอยากได้อะไรแบบนั้น ฮะฮะอีกหนึ่งเลยเพราะมันต้อง
เออ
cover มันต้องอะไรไง
เออ
แต่พอมันเป็นอย่างนี้มันอาจจะ cover ยากหรือเปล่า
มันยากเอางี้นะคือฉันน่ะ จะขอมาบอกเลยว่า ฉันคือโรเซ่ตัวจริง
อืม ได้
เพลงนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ
<laughs> พูดภาษาไทยเหรอ แก เอางี้นะนี่ว่าเดี๋ยวเพลงนี้ก็น่าจะปังปังไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า ค่ะค่ะ แล้วไง
ทำไมก็แบบเดี๋ยวมันก็จะปังแต่เราไม่ได้กรี๊ดเลยเนาะเราไม่ได้แบบ
หล่อนไม่กินเลยเมื่อกี้
เราไม่กรี๊ดเลยอ่ะ
คือหล่อนไม่ชอบหรอ
คือฉันกรี๊ดตอนลิซ่าออกมาไปแล้วไง แต่ฉันน่ะดูคนเดียว แล้วพอเริ่มใหม่มันก็เลยเอาเห็นเลยแล้ว
ก็หล่อนไม่ shut down อ่ะ
คือฉัน restart อยู่
<laughs> อ่าขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณคนเลือกเลย
ที่ดูกันไง
ที่ดู เอ็ม วี พวกเราอืม
ใช่ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไม่มีตังค่ะ
<laughs>